สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะ ทุกคนคะเห็นอะไรไหมคะที่ต้นคลิป แน่นอนค่ะ ใช่เลยค่ะ อินโทรใหม่ค่ะ ซึ่งใครทำคะ ดิฉันทำค่ะ อุ๊ย ภูมิใจมาก คือแบบ ตื่นเต้นแบบตันใจมากกว่าจะทำได้คือเลือดตาแทบกระเด็นค่ะ ก็ตามชื่อปกคลิปเลยนะคะ ว่าเราจะมาแนะนำนิยายวายแนว วันสิ้นโลกค่ะ จะมีนิยายเรื่องไหนกันบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ก็ อ๋อ ดิฉันลืมบอกเรื่องนึงค่ะ นิยายทั้งหมดนะคะ มาจากแอป Fictionlog นะคะ ถ้าออกเสียงผิดยังไงต้องขอโทษด้วยนะคะ เรื่องแรกนะคะ ก็ชื่อเรื่องว่าผมคือลูกของตัวร้ายในวันสิ้นโลกค่ะ แต่งโดยคุณ เอ็น แอนด์ เอ็น ค่ะ ก็เรื่องย่อนะคะ มีว่าผมตื่นขึ้นมาอยู่ในร่างของลูกตัวร้ายในวันสิ้นโลก อะไรกันเนี่ย นี่มันร่างตัวประกอบที่ต้องตายตั้งแต่ตอนแรกนี่ โอ้ ช่างแม่ง ยังไงผมก็ต้องรอด ชีวิตนี้เป็นของผม ผมจะกำหนดเอง คอยดูเถอะ ก็เรื่องนี้นะคะ มีณวันที่อัพนะคะ มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตอนนะ ก็มีตอนนึงนะคะที่สามารถโดเนทให้แก่คนแต่งได้ ใครที่แบบมีเหรียญพอที่จะแบบสนับสนุนหรือโดเนทนะคะ ก็สามารถมาโดเนทได้นะ เรื่องนี้ถือว่าสนุกมากๆเลยนะสำหรับเรา เราก็อยากให้ทุกคนแบบไปอ่านกันนะคะ สนุกมากๆเลย ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ใครอยากอ่านเรื่องนี้ก็สามารถ เอ่อ กดเข้าไปที่ชื่อคลิป แล้วก็กดที่ลิงก์ที่เราเขียนชื่อ เอ่อ เขียนชื่อเรื่องและพร้อมลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็อย่าลืมไปอ่านกันนะคะ ออกมาต่อกันที่เรื่องที่สองนะคะ เรื่องที่สองนะคะ มีชื่อว่าวันสิ้นโลกกับเด็กอายุ สิบสอง จะเอาชีวิตรอดได้ยังไงนะ แต่งโดยคุณก้อนเมฆค่ะ ก็เรื่องย่อนะคะ คือเท่าที่เราแบบอ่านมาแล้วลองสรุปเรื่องย่อด้วยตัวเองนะ คือ อ่า ตัวเอกหรือจะเรียกนายเอกดีนะคะ เซฟไฟนะคะ เซฟไฟอ่านชื่อถูกหรือเปล่า ต้อง ถ้าอ่านชื่อผิดต้องขอโทษนะคะ เซฟไฟเนี่ยคืออยู่ในคฤหาสน์หลังหนึ่งนะคะ ที่ดูเหมือนว่าเซฟไฟเนี่ยพ่อแม่ไม่สนใจเลยนะคะ อยู่วันหนึ่งเขาแบบนอนอยู่แล้วตื่นขึ้นมาด้วยเสียงกรีดร้องของเหล่าแม่บ้านนะคะ พอแบบชะโงกหน้าออกไปดูนอกหน้าต่าง กลับพบคนแปลกหน้าที่สภาพคล้ายซอมบี้นะคะ กำลังกัดหรือโจมตีแม่บ้านอยู่นะ ก็ คือต้นเรื่องอ่ะมันมีดราม่าด้วยนะคะ แต่มันเป็นดราม่าเล็กน้อยนะ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าโอเคแล้วก็สนุกด้วยนะคะ แน่นอนว่าแบบ นายเอกแบบเทพมาก จะเรียกนายเอกดีไหมนะ ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนไปอ่านกันนะคะ คือตอนนี้มีทั้งหมด สามสิบสอง ตอนนะ คือบางตอนก็จะติดเหรียญบ้าง บางตอนก็ สามารถอ่านฟรีได้นะคะ ถ้าใครแบบมีเหรียญหรืออะไรที่สนับสนุนผู้แต่งได้ก็สามารถแบบมาอ่านกันได้นะคะ ก็ เราก็ชอบแหละอ่านมาก็ เกือบทุกอันนะคะ ทุกตอนแต่บางทีก็เราก็ไม่มีตังค์ที่จะแบบสนับสนุนเขาเหมือนกันนะก็บางตอนก็ข้ามๆไปนะคะ โอเคค่ะเราไปต่อกันที่เรื่องที่สามกันเลย ก็เรื่องที่สามของเรานะคะชื่อเรื่องว่าระบบช่วยเหลือคนขี้เซาในวันสิ้นโลกค่ะแต่งโดยคุณ
Wisteria oh oh.
วิสเตเรียศูนย์ศูนย์
โอเคค่ะเรื่องย่อเรื่องนี้นะคะมีอยู่ว่าเมื่อเด็กหนุ่มอย่างอามาเนตตื่นขึ้นมาอีกครั้งพบว่าทั่วทั้งโลกมีแต่ฝูงซอมบี้กราดเกลื่อนเหมือนในหนังภาพยนตร์ความงุนงงและความสับสนที่เกิดขึ้นทำให้เขาลากต้องลากสังขารกลับไปนอนบนเตียงนุ่มๆแอร์เย็นๆค่ะก็นิยายเรื่องนี้นะคะบอกเลยนายเอกแบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆเป็นคนขี้เซาเหมือนแบบในในชื่อเรื่องเลยนะคะซึ่งเราก็มีความสงสารระบบด้วยเหมือนกันเท่าที่อ่านมาอีอี ซึ่งตอนนี้นะคะมีทั้งหมดห้าตอนค่ะทุกคนสามารถไปอ่านกันได้นะคะเหมือนเดิมค่ะเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะใครอยากอ่านก็สามารถแบบไปอ่านกันได้นะโอเคค่ะเราไปต่อกันที่ไปต่อกันที่เรื่องที่สี่กันเลยค่ะเอาละค่ะมาถึงเรื่องที่สี่กันแล้วนะคะเรื่องที่สี่นะคะมีชื่อว่าย้อนเวลาฝ่าวันสิ้นโลกค่ะแต่งโดยคุณ
Morning love.
โมรินินเลิฟ
ดูเหมือนว่าเรื่องนี้นะคะจะไม่มีเรื่องย่อนะคะเปิดมาก็คือตอนที่หนึ่งเลยนะคะซึ่ง เอ่อเราก็สรุปเรื่องย่อให้มาให้ไม่ได้นะคะเพราะว่านี่เป็นเทคแบบเยอะเทคมากเสียเวลากับเรื่องนี้สุดแล้วนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าแบบเราสรุปเรื่องย่อนี้ไม่ได้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะ ก็อยากจะแนะนำเลยนะคะให้ไปอ่านภาคหนึ่งนะคะเพราะมันจะเข้าใจมากกว่านะคะมันจะได้แบบรู้เรื่องตัวละครความสัมพันธ์เป็นยังไงมากนะคะก็เรื่องที่หนึ่งนะคะชื่อเรื่องว่าเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะก็สามารถไปอ่านกันได้นะคะเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์มาให้นะก็ ตอนนี้นะคะมีทั้งหมดแปดตอนด้วยกันนะคะภาค ภาคสองนะก็ไปอ่านกันด้วยนะคะถ้าใครอยากอ่านโอเคค่ะเราไปต่อกันที่เรื่องสุดท้ายของวันนี้เลยค่ะก็มาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะชื่อเรื่องนะคะชื่อว่าเกิดใหม่ในวันสิ้นโลกวงเล็บโซตาคอน ค่ะก็แต่งโดยคุณ
Oh oh one Mamify.
ศูนย์ศูนย์หนึ่งมินิตี้
ละค่ะเรื่องย่อนะคะมีว่าวันสิ้นโลกผ่านไป สี่สิบ ปีกับวิวัฒนาการของมนุษย์ที่ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย แต่อยู่แต่อยู่ดีๆ วันหนึ่งเขาก็ย้อนกลับมาสู่จุดเริ่มต้นของวันสิ้นโลกในตอนที่อายุ ห้า ขวบ ซึ่งตอนนี้นะคะบอกเลยคือมันสนุกมากๆ แล้วมันแบบ คือเท่าที่อ่านมาแบบ โหรีวิวคือแบบดีมาก ถ้าใครไปอ่านรีวิวนะคะ คือมันแบบเรื่องนี้สนุกมากๆ สนุกแบบจริงๆเลย คือแบบดูจากรีวิวได้เลยนะคะ คือมันสนุกจริงๆ อยากให้ทุกคนไปอ่านกันนะคะ ก็เรื่องนี้นะคะมีทั้งหมด หกสิบเอ็ด ตอนนะคะ มันก็จะมีตอนที่สามารถแบบโดเนทได้นะคะ ใครที่แบบมีเหรียญพออะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถแบบมาโดเนทให้แก่คนแต่งได้นะคะ คือแบบ มันสนุกมากๆเลยอะเรื่องนี้สนุกมาก มันแบบติดหนึ่งในสิบที่ เรื่องที่เราชอบที่สุดด้วยนะคะ ก็สำหรับใครอยากอ่านเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่า ก็ขอบคุณนะคะที่ทุกคนติดตามแล้วก็คอมเมนต์กันมา แล้วก็กดไลค์ให้เรานะคะ คือเราตื่นเต้นมากที่มีคนติดตามเกือบถึง ยี่สิบ นะคะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ลงไปแล้วจะถึง ยี่สิบ กันหรือเปล่านะ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ บาย